หมวดที่ 7 การเก็บรักษาเงิน สำหรับในหมวดที่ 7 นั้นจะมีระเบียบของม.54 พูดถึงเรื่องของการเก็บรักษาเงินไว้ตั้งแต่ข้อ 54 ไปจนถึงข้อ 64 ท่านมีเวลาท่านต้องอ่านทุกข้อนะครับ เพราะว่าตัวของม.28 นั้นเราเว้นไม่ได้เลยนะครับ ทุกข้อทุกบรรทัดนั้น มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่เราต้องศึกษานะครับสำหรับหน่วยที่มีกำปั่นเก็บเงินนั้นนะครับ หลักของมันนะครับในข้อ 56 58 เนี่ยจะพูดไว้หลายเรื่องเหมือนกัน นะครับ ตัวกำปั่นเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่าผู้ถือลูกกุญแจในหน้าที่ของตนอยู่2ท่านก็คือผู้มีอำนาจสั่งจ่ายกับหัวหน้าการเงินถือไว้คนละดอกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีกหนึ่งดอกก็คือกำปั่นจะอยู่ในลูกกรง ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายจะต้องแต่งตั้ง ผู้ถือลูกกุญแจประตูที่เก็บกำปั่นอีกหนึ่งดอก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้บังคับกองรักษาการ เพราะว่าต้องมีอาวุธพร้อมกระสุนด้วยนะครับในการเฝ้ากำปั่นนะครับ และในข้อ 56 ก็บอกไว้ชัดเจนนะครับกำหนดไว้ สำหรับ ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน เวลาไปเปิดปิดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการเอาเงินเข้าออกกำปั่นวงเงินในกำปั่นก็ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปไม่รวมเช็คขีดครอบ เพราะนั้นก็ต้องแต่งตั้งผู้ป้องกันอันตราย แล้วก็พยานประจำวัน เพราะนั้นเวลาไปเนี่ยเราจะเห็นสังเกตนะครับ ตัวกำปั่นเนี่ย กำปั่นถ้าเราภาพนี้อาจจะไม่ชัดนักนะครับ ก็มีเวรมีพยาน แล้วก็มีกุญแจ3ดอก เรามาดูภาพนี้นะครับ ตัวกำปั่น นะครับ ที่กำปั่นจะมีกุญแจ2ดอกลักษณะที่เห็นเนี่ยนะครับ ดอกหนึ่งก็คือให้ผู้มีอำนาจสั่งจ่าย นะครับ ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายถือไว้1ดอกนะครับ แล้วอีกดอกหนึ่งก็หัวหน้าในหารการเงินจะมีคลั่งปิด เวลาไปขายก็ไปขาย2ดอก ที่ตัวกำปั่นนี้จะอยู่ในลูกกรงนะครับ ตัวลูกกรงลักษณะที่เห็นเนี่ย ก็จะ มีลูกกุญแจคล้อง ซึ่งอันนี้ก็ให้ผู้รักษาการกองรักษาการถือไว้1ดอก 1ชุดมี2สำรับนะครับ สำรับหนึ่งก็เก็บไว้ อีกหนึ่งก็แต่ของใครของมันก็ถือไว้คนละดอก เวลาไปขายก็ไปด้วยกัน ลักษณะของการเก็บเงินในกำปั่นที่กล่าวเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในการปฏิบัติงานจริงเนี่ย บางหน่วยเนี่ยเบิกเงินมาแล้ว ไม่ได้จ่าย ตอนสมัยผมอยู่ 123 พันสองเนี่ย หน่วยกำลังพลมี 700 พวกเบี้ยเลี้ยงก็ดี หรืออะไรเงินตกเบิกเงินเดือนก็ดีเนี่ย จะอยู่ที่ตัวฝงอระเบียบบอกว่าเงินที่รับมาต้องจ่ายให้หมดภายในวันนั้น และถ้าไม่เหลือให้ส่งคืน แต่ทำงานจริงไม่ค่อยคืนหรอกครับ ก็ จะเป็นลักษณะจ่ายด้วยกง16เพราะฉะนั้นเงินจะถืออยู่ที่ตัวการเงินซะส่วนใหญ่สมัยก่อน สมัยนี้ก็ถึงให้โอนเข้าบัญชีให้รายตัวไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบในเรื่องการเก็บรักษาเงินให้ดี อย่าลืมนะครับ กุญแจมี3ดอก ไปต้องตั้งพยานตั้งผู้ป้องกันอันตราย ถ้าผู้มีอำนาจสั่งจ่ายไปไม่ได้ก็ต้องมี ผู้แทนนะครับ เบิกคลังไม่เกิน3คนระหว่างส่วนราชการไม่เกิน2ลำดับแต่งตั้งแทนหัวหน้าการเงิน ครับ